นี่นะอันนี้เขาอะไร
อินทผลัม
อินทผลัมเห็นโชว์อยู่ในอยู่
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
วันเกิดวันนี้ 14 ขวบ
วันเกิดเนาะนี่ สาธุสาธุ วันเกิดของเด็กชาย
สุภวิทย์
สุภวิทย์
คำแสงโต
คำเสียนโคตรนะในโอกาสวันเกิดครบรอบ
14
14 ขวบ 14 ปีแล้ว
ตัวโตมาก
ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายิงแปลงปกปักรักษา เด็กชายสุภวิทย์คำเสนโคตรนะขอให้มีพลานามัยแข็งแรงตั้งใจเรียนนะให้คุณพ่อคุณแม่ได้พึ่งพาใจให้เป็น เด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เรียนเก่งๆนะเหมือนกับด็อกเตอร์นะ <laughs> ด็อกเตอร์ สุพิษศิวิชยา
สุภาที่นัน
สุพิษ อะไรนะ
สุภาที่นัน
สุภาที่นั้นก็พูดถูกผิดไหม
ลูกพี่ไปเปลี่ยนชื่อค่ะหลวงปู่
เขาเปลี่ยนใหม่บ่
ค่ะจากสุพิชยา
โอ้ยหลวงพ่อต้องพูดใหม่หัดพูดใหม่ดิเป็นปีคนเนี้ยมาเนี่ยนะสาธุสาธุสาธุ
พูด บอกหลวงปู่สิลูกเด็กหญิง
เขียนชื่อให้หลวงพ่อหน่อยนะโอ้เกือบยัง
สุภาที่นัน
โอ้